สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 ครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบริการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ การคว่ำบาตรของตะวันตกนะครับท่านทราบไหมครับว่าหลายปีนะที่ผ่านมานะครับอาจจะเป็นนับทศวรรษนะครับนะที่ทางตะวันตกนะที่นำโดยสหรัฐ และพันธมิตรนะครับได้คว่ำบาตรรัสเซียนะครับ ในข้อกล่าวหาต่างๆนะอย่างเช่นนะเข้าไปแทรกแซงนะครับเข้าไป ยุ่งนะเกี่ยวกับเรื่องของเสถียรภาพในภูมิภาคต่างๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อกล่าวหานี้นะครับทำให้สหรัฐและตะวันตกเนี่ยมีการคว่ำบาตรนะครับรัสเซียมาเรื่อยๆนะครับนะเหมือนกับที่ทำกับ อย่างตัวอย่างนะครับอิหร่านนะครับหรือเวเนซุเอลานะครับในขณะนี้ เพราะฉะนั้นการทำแบบนี้นะครับทำให้รัสเซียเนี่ย พูดง่ายๆคือตัดโอกาสนะถูกตัดโอกาสในการทำการค้าขายนะหรือว่าการ ทำธุรกิจนะต่างๆนะกับทางตะวันตกนะหรือว่าภาคส่วนอื่นนะครับของโลกนะฮะ จึงทำให้รัสเซียเนี่ยนะกลับมาพึ่งพาตนเองมากขึ้นนะสมัยก่อนเขาบอกว่ารัสเซียนะครับ นำเข้านะผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเกษตรนะจากทางด้านตะวันตกนะ จนตอนหลังนี้นะครับนะรัสเซีย ทำการเพาะปลูกเองนะครับ เริ่มทำเกษตรกรรมนะด้วยตนเองมากขึ้น ก็เข้าทางเลยนะครับว่าใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียง นะสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในหลายปีที่ผ่านมา เราเรียกว่าจะเป็นนับเป็นทศวรรษก็ได้นะครับ มันการคว่ำบาตรของตะวันตกเนี่ยที่ทำให้รัสเซียเข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้มากยิ่งขึ้นนะมันสะท้อนให้เห็นว่านะครับถ้าคนเราไม่ยอมแพ้ นะถ้าคนเรา ตั้งตนอยู่ในความถูกต้องนะครับถึงแม้บางทีอาจจะถูกนู่นนี่นั่นนะกระทำก็แล้วแต่ นะแล้วรู้จักใช้สติปัญญานะครับนะโดยเฉพาะการพึ่งพาตนเองนะย้อนกลับมาที่ทำให้ประชาชนภายในประเทศนะครับพึ่งพาตนเอง นะเน้นเรื่องของอาหารการกินปัจจัย4เป็นสำคัญที่สุดนะครับ ด้วยหลักเศรษฐกิจพอเพียงแบบนี้นี่เองนะที่รัสเซียเอามาประยุกต์ใช้นะถ้าเกิดใครเคย ดูคลิปบางคลิปนะที่พูดถึงผู้นำรัสเซียนะได้กล่าวถึง นะครับหลักการนะครับเศรษฐกิจพอเพียงนะที่พูดถึง ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของคนไทยเรานะเราจะมองเห็นว่า เป็นทิศทางที่รัสเซียนะครับนะได้ดำเนินมาในหลายปี จนทำให้รัสเซียนะครับนะดูเหมือนนะจะหาวิธีการนะที่จะ ถอยห่างออกจากดอลลาร์นะครับที่ทางตะวันตกนะนักวิเคราะห์เขาเรียกว่า de-dollarization plan นะแผนในการถอดถอนหรือว่าถอยห่างจากดอลลาร์ออกมานะครับและรัสเซียก็เริ่มนะที่เก็บ ตุนทองคำ นะครับโดยธนาคารกลางรัสเซียมีการเก็บนะสะสมทองคำมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมาในตลอด ตั้งแต่ปี 2014 2015 ก็เรียกว่าถ้านับนิ้วดูก็ประมาณหลายปีทีเดียว นะ 5-6 ปีทีเดียวนะที่ทางธนาคารกลางรัสเซียเก็บสะสมทองคำสำรองนะครับ มากขึ้นเรื่อยๆนะก็ เรียกว่าคู่ขนานมากับจีน นะแล้วก็ทั้งสองประเทศนี้ครับทั้งรัสเซียและจีนก็เป็นพันธมิตรกันด้วยนะ มันด้วยหลักการแบบนี้นะครับนะที่รัสเซียนะเน้น พึ่งพาตนเองนะกลับไป ทำเกษตรกรรมนะเกษตรกรของรัสเซียก็ทำเกษตรกรรมนะเลี้ยงดูภายในประเทศมากขึ้น ลดนะเรื่องของการนำเข้านะครับถึงแม้ส่งออกนะครับอาจจะไม่ได้ดีเท่าเดิมนะครับเพราะถูกคว่ำบาตร นะแต่ว่าก็ทำให้รัสเซียนะพัฒนาเศรษฐกิจได้เข้มแข็งนะครับท่านทราบไหมครับว่าหนี้สิน นะสาธารณะหรือว่าหนี้สินของรัฐบาลรัสเซียเนี่ยมีกี่เปอร์เซ็นต์เทียบกับ GDP นะ ถ้าอย่างไทยเนี่ยนะครับนะก่อนเกิดวิกฤตโควิด -19 นะหนี้สินสาธารณะของเราเนี่ยประมาณ 40% 41 42% นะประมาณนี้ครับ 40-42% ต่อ GDP นะ หนี้ครัวเรือนไทยเนี่ยประมาณ 80% นะครับของ GDP ขณะที่สหรัฐนะครับมีหนี้สินสาธารณะเนี่ยก่อนเกิดวิกฤตโควิด -19 นะครับประมาณ 105% ต่อ GDP 105% นะครับ ผมให้เดาดูครับว่ารัสเซียมีหนี้สาธารณะนะเท่าไหร่เทียบกับ GDP นะแล้วพูดไปแล้วนี้นะ ท่านจะเห็นเลยว่าโอ้โหนะมันไม่น่าเชื่อ นะ ประเทศที่เป็นมหาอำนาจนะครับ1ใน 5 ชาตินะจะมีหนี้สินค่อนข้างต่ำมากนะครับ หนี้สินสาธารณะนะหรือหนี้สินรัฐบาลของรัสเซียเนี่ย แค่ประมาณ 17-18% เองนะครับของ GDP นะในขณะที่ตุนทองคำสำรองระหว่างประเทศนะมากสุดเป็นอันดับที่ 5 ของโลกนะอันนี้เป็นทางการนะครับยังไม่เป็นทางการนี่ไม่ทราบนะเพราะเราไม่ใช่เป็นหน่วยข่าวกรองนะหน่วยสืบราชการลับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่พูดถึงก็คือว่า ในช่วงเดือน นะ2 เดือนที่ผ่านมาธนาคารกลางรัสเซียก็ได้ ประกาศนะครับว่าจะไม่ซื้อทองคำสำรองนะครับ เก็บตุน นะแต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้ก็มีข่าวออกมาว่านะสภานะของรัสเซีย ก็ได้ผ่านมตินะกฎหมายที่ว่าด้วยการ ลดนะหรือว่าการไม่เก็บภาษีนำเข้านะพวกแร่ดิบ นะพวกแร่ โลหะมีค่านะครับ precious metal นะ เพื่อต้องการนะครับจะ เพิ่มกำลังการผลิตภายในประเทศนะเพิ่มการจ้างงานนะครับในวิกฤตโควิด -19 แต่กันเองนะครับสิ่งที่ผมมองเห็นก็คือเป็นการเพิ่มแร่ดิบโลหะมีค่านั่นหมายถึงว่าแร่ทองคำ ก็เป็นการตุนทองคำอีกแบบหนึ่งนะครับนะเพียงแต่ว่าไม่ได้ ออกมาเป็นทองคำแท่งสำเร็จรูป นะที่สามารถตุนเข้าไปใน คลังได้เลย แต่ใช้วิธีการแปรรูปนะวัตถุดิบนะแร่ดิบที่นำเข้าอาจจะมาจากแอฟริกานะครับนำมาจากเอเชียกลางหรือว่าลาตินอเมริกา นะเพื่อเข้ามา ทำการสกัดนะครับแล้วก็แปลเป็นทองคำนะสำเร็จรูป ก็เป็นการเก็บนะครับตุนทองคำอีกรูปแบบหนึ่งพร้อมกับมีการจ้างงานนะครับ สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้ครับตรงที่ว่าหนี้สินนะสาธารณะนะของรัสเซียเนี่ยค่อนข้างต่ำไม่ถึง 20% ของ GDP ขณะที่ทองคำตุนไว้นะมากเป็นอันดับ 5 ของโลก อันนี้บ่งบอกถึงเสถียรภาพนะครับนะทางการคลังนะแล้วก็ทางการเงินนะของรัสเซีย และยิ่งถ้าเกิดว่าประชาชนคนรัสเซียพึ่งพา ตนเองได้มากขึ้นนะครับในสินค้าเกษตรกรรมอาหารการกินปัจจัย 4 ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจการเงินโลกที่ถดถอยในขณะนี้นะครับ แล้วก็ทางประธานาธิบดีนะครับรวมถึงรัฐสภานะก็มีแผนที่จะเพิ่มการจ้างงานนะผ่านการสะสมนะเก็บ ทองคำในรูปของแร่ดิบนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือว่ารัสเซีย เป็นตัวอย่างนะครับของชาตินะที่ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะเพราะเมื่อถูกผลกระทบ จากการคว่ำบาตรของตะวันตกนะที่นำโดยสหรัฐและพันธมิตรเนี่ยรัสเซียก็สามารถปรับตัวนะครับ และทำให้ผู้คนได้เรียนรู้ในรอบหลายปีที่ผ่านมาอาจจะเป็นนับทศวรรษนะครับ ที่ต้องปรับตัวในการพึ่งพาตนเองมากขึ้นจึงทำให้รัสเซียมีความเข้มแข็ง และสามารถพึ่งพาตนเองได้มากขึ้นนะครับท่ามกลางวิกฤตโควิด -19 นะ และที่สำคัญ นะครับ หนี้สินต่ำ นะแล้วก็มีเงินทุนสำรองนะโดยเฉพาะทองคำ ซึ่งรัสเซียให้ความสำคัญมากกว่าดอลลาร์นะครับเพราะว่ารัสเซียได้ ขายพันธบัตรนะของสหรัฐ ออกไปเกือบหมด ตอนนี้ก็มาถือทองคำนะในปริมาณที่สูง นะสิ่งนี้จึงต้องติดตามดูกันต่อ แต่สิ่งนี้นะที่ผมบอกว่า เป็นจุดที่ทำให้รัสเซียเนี่ยเข้มแข็งนะกว่าชาติในยุโรปในตะวันตก นะถ้ามองในแง่ของเสถียรภาพเรื่องของหนี้สินนะครับ นะก็ต้องดูว่า ต่อไปนะทิศทางโลกจะเป็นอย่างไรนะระหว่างเงินกระดาษ Fiat Currency กับทองคำ จึงเล่าสู่กันฟังนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสั่งติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ